สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท อี พี ที่หกสิบแปดนะครับผมก็ อี พี นี้นะครับทุกคนเราจะเป็นแร้งแกรนปลอมตัวไก่ไปปักธงกันในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง อี พี นี้นะครับเราใส่ชุดฟรีไปเหมือนเดิมเลยนะครับผมสำหรับชุดที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับก็จำนวนนะครับสามวันนั่นเองนะครับได้มาฟรีเนาะอันนี้เจียมแจกนะครับพี่เพิ่งไปเปิดกล่องเอาเนาะแล้วก็นะครับจะเป็นในส่วนของทรงผมคุณตำรวจของผู้หญิงนะฮะแล้วก็แว่นตานี้ได้มาจากโกรอยัลไม่ใช่โกรอยัลดิเป็นในส่วนของลัคกี้รอยัลเนาะได้มานานแล้วแหละนะครับแล้วก็นะครับวันนี้ครับเราจะเป็นแร้งแกรนไปปักธงกันนะครับเช่นเคยเลยนะครับแล้วก็นะครับวันนี้นะครับพี่จะรอดจากการโดนด่าหรือเปล่าตรงนี้ก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับท่าทางวันนี้ครับก็จะมีตามนี้เลยเนาะพี่ไม่ได้เปลี่ยนท่าทางเลยนะครับก็มีเป็นท่าปักธงนะครับแล้วก็ท่าถ่ายแรงนะครับเป็น signature ของเราเหมือนเดิมเลยนะครับตามนี้นะฮะแล้วก็ครับจะมีเป็นท่าสก้านะครับ เอ็ม พี แล้วก็ เอ เค อะไรประมาณนี้แหละนะครับก็เป็นท่า อี โว ต่างๆเนาะก็มีท่าปาดคอท่าขำอะไรอย่างงี้เนาะก็ท่าปาดคอนี่เอาไปกันคนด่าอะไรอย่างงี้แหละนะครับเออนะครับก็เฟี้ยวดีนะฮะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปปักธงเลยดีกว่านะก็วันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนไปเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่าไป let's go นี่หล่อเท่ไปทีนึงนี่ยังหล่อครับหล่อจัด โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะห้องนี้นะครับโอ้โหมีแต่คนรวยๆนะครับเชดนะครับอันนี้แจกเฟซด้วยโอ้โหแม่ห้องแรกก็ได้แบบเฟซสาวเลยอะทุกคนนี่ให้หัวใจไปทีนึงครับแม่ให้หัวใจระยะไกลไปเลยครับอ่ะแจกเฟซก็อย่าลืมไป search กันทุกคนนะฮะห้องนี้นะครับดูเหมือนว่าแบบมีแต่คนตึงๆนะแต่ว่าคนแบบก็แอบน้อยๆอยู่นิดนึงนะเดี๋ยวเรามาย่อพี่สาวคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับพี่สาวย่อๆทีนึงครับให้หัวใจทีนึงครับนี่นะฮะเออนะพี่พี่สาวเสื้อขาวหัวขาวนะครับคาตานะไม่ขาวนะครับไม่รู้นะอย่างอื่นไม่รู้ขาวหรือเปล่านะเออนะครับช่างมันนะเฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ถ่ายแหลงนะเออเรายังไม่ถ่ายแหลงตรงนี้นะให้หัวใจพี่สาวทีนึงครับอ่าวิ่งซะแล้วเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะโอ้โหห้องนี้มีแต่แก๊งถังนะทุกคนโอ้เกินเกินไปเนี่ยมีแต่แก๊งถังห้องแรกก็เจอแต่แก๊งถังนะทุกคนครับไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคกันดีกว่านะห้องนี้เนี่ยครับต้องแอคแถวๆไหนดีครับเนี่ยแถวๆนี้แหละทุกคนตรงนี้มีแบบแก๊งถังสี่คนนะดูดิ <laughs> โอ้โหเกินนะทุกคนมาเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่านะครับมาหนึ่งสองสาม
Work it out.
หนีแรงแกนไปหนึ่งดอกครับแล้วก็อ่าท่าสกาไปครับเชดโคตรเท่นะครับถังแล้วมีพุ่มไม้ด้วยโอ้โหเจอแบบแก๊งอะไรครับเนี่ยนี่นี่สกาไปหนึ่งดอกครับอันนี้อย่างหล่อครับอย่างหล่อฮะโอ้โหผู้สาวคนนี้แบบมาเต้นแบบกะกวน บาทาเราหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะขอโทษนะผู้สาวคนนี้พี่สาวคนนี้ที่เราไปย่อตรงนู้นนะฮะเออนะครับผมจำเสื้อแล้วก็ชุดเขาได้นะเออนะครับแล้วก็ให้หัวใจอีกทีนึงครับนี่ครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนโชว์ไปท่านเนี่ยโหเจอแบบแก๊งถังโอ้โหอย่างชอบเลยฮะ <laughs> โอ้แก๊งถังให้หัวใจว่ะเออให้ให้ให้หัวใจเขาด้วยนี่นะฮะน่ารักน่ารักนะฮะโอ้โหแหมน่ารักนี่ย่อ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 โอ้โห โอ้โหโอ้เป็นเชียร์ลีดเดอร์เลยเนี่ย โอ้เกินไปทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องเรือห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะครับไปก็เจอแต่แก๊งถังในห้องนี้นะครับให้หัวใจทีนึงโอ้โหเราไม่รู้เลยใครแต่งตัวเป็นยังไงบ้างนะเราไม่รู้เลยดูไม่ออกเลย โอ้โหเชียร์ลีดเดอร์โอ้โหเกินไปทุกคนไปเดี๋ยวเปลี่ยนห้องเรือไป let's go นี่รอเทมดอกปิ้วเปลี่ยนห้องกันนี่แรงแกนไปทีนึงอันแน่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะห้องนี้นะครับมีแต่คนรวยๆนะครับดูดิมีแต่คนตึงๆนะครับเชดเคนะครับโอ้โหแม่รวยกันจัดนะเดี๋ยวให้หัวใจพี่สาวทีนึงนะครับนี่นะฮะน่ารักนะครับย่อๆทีนึงแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเขาจะย่อเราหรือเปล่านะเขาไม่ย่อเราเลยฮะนี่นะครับให้หัวใจไปนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกับผู้สาวคนนี้ดีกว่านะครับย่อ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 นะพี่สาวพี่สาวจ๋าพี่สาวครับย่อย่อย่อเออนี่เขาลุกแล้วให้หัวใจทีนึงครับนี่เนี่ยเขาย่อว่ะเออเฮ้ยเขารับย่อแล้วให้หัวใจเราด้วยนี่นะฮะน่ารักน่ารักนะครับเออน่ารักน่ารักนะครับพิมพ์ไปก่อนน่ารักน่ารักนี่นะฮะเออน่ารักนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปย่อแก๊งนี้ดีกว่านะอันนี้ก็ไม่เอาอะไรเดี๋ยว ให้ <laughs> หัวใจทีครับนี่นะครับอ่าอุ้ยอุ้ยแรงแกนด้วยอ่าพี่รวยจัง อ่าค่ะเออนี่พี่รวยจังค่ะจังค่ะอย่างนี้ดีกว่านะจังค่ะ ใช้ภาษาไทยไม่ถูกบอกตรงนะผมไม่ใช่ผู้หญิงนะให้หัวใจไปทีนึงครับนี่นะฮะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาย่อทีครับเสือบฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เกินปาดคอใส่หน้ามันทีนึงครับทุกคนครับปาดคอใส่หน้าแม่งทีนึงเลยนะฮะอ๋อ อ๋อเกิน อ๋อดูแม่งทำดิทุกคนมีปักธงด้วยนะฮะ มีปักธงด้วยนะฮะดูมันทำดูมันทำ <laughs> กุ๊กกุ๊กวะซันนะฮะปาดคอน้องกูเหรอโอ้โหก็น้องพี่ด่าผมว่าเอออ่าก็น้องพี่ด่าหนูนี่นะก็น้องพี่ด่าหนูเออนะฮะนี่ <laughs> เอาไงโอ้เดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าแม่งเลยไหมทุกคนเอาไหมเอาไหมทุกคนเดี๋ยวเราปาดคออีกทีนึงครับทุกคนครับโอ้ทำไมอ่ะ <laughs> โอ้เกินโอเคมันมาเดี๋ยวเราปักธงกันเลยดีกว่านะครับหนึ่งสองสาม หมีปาดคอใส่หน้าแม่งทีนึงฮะทุกคนครับมอดวะซัน <laughs> เฮ้ยเคยลงเหรอเคยลงเองอดี้เลยรู้เออนี่เออนี่เคยลงเองอดี้เลยรู้นะฮะนี่สกาทุยสกาเอเคนะฮะโอ้โหผมหัวร้อนนะไอเด็กเล่นมอดวะซัน โอ้โหล่องมอดว่ะทุกคน นี่พนมมือไปทีนึงครับอันแน่เกินแหม่ล่องเรามอดโอ้โหเกินผมหัวร้อนเลยตอนนี้คือแบบผมหัวร้อนจัดเลยฮะด่าเราแล้วแบบมาแบบมาด่าเราลุมด่าเราเนี่ยโอ้โหแรงกงแรงแกนด้วยวะซันโอ้โหเอ้ยเอ้ยเราไม่ใช่หัวเราจะไม่ให้หัวใจฮะขำขำแล้วก็เอ่อท่าสกาไปครับนี่นะฮะ อีมอสวซานเออ พี่แรงไรหรอเออพี่แรงไรหรออืมนะมีปัญญาเล่นเปล่าเออมีปัญญาเล่นเปล่าเดี๋ยวเราแบบพูดแรงๆผมขอแรงนิดนึงนะ อี พี นะอ่า อ่ายังไงดีนะครับอ่ามีมีปัญญาอุ้ยมันเขียนไงว่ามีปัญญาเล่นเปล่านะฮะผมเขียนยากนี่นี่มีปัญญาเล่นเปล่าเอามันพิมพ์ไม่ไปเนี่ย นี่เอาไงเอาไงฮะนี่เอาไงนี่แรงแกนแรงแกนเป็นหนึ่งดอกครับโอ้โหแฟนคนนี้เขาก็ดีนะเขาเขาก็ดีนะแฟนคนเนี้ยเขาไม่ด่าเราเขาไม่ได้ช่วยด่าเลยแรงแกนด้วยฮะโอ้โห แง่เฟี้ยวหรอฮะถามก่อนเฟี้ยวหรอมึงอะเออมึงอะเออเฟี้ยวหรอมึงอะเออดิผมขอใช้คำหยาบนิดนึงนะฮะเออเออนี่นี่ยังไงยังไง นี่ยังไงฮะปาดคอใส่หน้าแม่อีกทีนึงครับอันแน่แหมอะไรนะแหมทรงทรงอะไรเนี่ยทรงอะไรอ่ะ เออทรงไรอ่ะเออทรงไรหรอทรงไรหรอเอาดิเอาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะนี่คิดว่ามีคนเดียวหรอฮะนี่อืมแม่ไม่ ไม่ร้องนะไม่ร้องนะนี่ไม่ร้องนะเออไม่ร้องนะไม่ร้องนะ <laughs> โอ้ไม่ร้องนะแม่ได้แค่แรงแบบได้แค่แรงบอลแรงอืมได้เอ่อได้แค่แดงได้แค่แดงไม่ร้องนะเดี๋ยวนี่ได้แค่แดงไม่เอ้ยมันพิมพ์ไม่ไปทุกคน <laughs> อยากตบแกนผัวแบกว่าซ่ากูผู้ชายอะไรผมพิมพ์บอกก่อนกูผู้ชายนะฮะ กูผู้ชาย <laughs> กูผู้ชายล่องหัวแบกว่าซ่านนะฮะเออโหนี่ปักธงอัดได้อีกทีนึงไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้อยู่นานไม่ได้ฮะเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวนะทุกคนครับเดี๋ยวยาวแหมไม่ได้ไม่ได้นะฮะไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันอันนี้มันหาผมผัวแบกว่าซ่านทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่แหม่หล่อเท่ไปอีกทีนี้แรงแกนไปถ่ายอัดหน้าแม่งเลยฮะหมั่นไส้ไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะห้องนี้ดูเหมือนว่าจะมีผู้บ่าวตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับดูดิเชดแค่นะครับมีคนนี้ด้วยนะครับหัวข้างคาวนะนี่นะครับลองย่อเข้าทีนึงครับนี่ครับของคนนี้เลยนะครับย่อๆน่าจะมาด้วยกันมั้งนะครับแต่งตัวอย่างตึงเลยนะนี่โคตรรวยรวยจัดนะครับอ่าให้หัวใจทีนึงครับรวยจัดนะฮะเดี๋ยวพิมพ์ไปหน่อยนะครับรวยมากเลยพี่นะครับเนี่ยต้องแบบประมาณนี้นะครับรวยมากเลยพี่นี่นะครับรวยมากเลยพี่เออนะครับให้หัวใจเขาไปทีนึงครับฮั่นแน่นะครับนี่นะฮะน่ารักน่ารักนะครับย่อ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 แล้วก็ขำไปทีนึงครับนี่นะฮะอ่าถามถามพี่ก่อนนะว่าชื่ออะไรนะครับพี่ชื่อไรนะครับพี่ชื่อไรนี่ถามคนนี้แหละคนนี้แหละนะฮะออร์แกนิกนี่แหละหัวออร์แกนิกนี่แหละอย่างเท่นะฮะให้หัวใจอีกทีนึงครับอันนี้โอ้โหโคตรรวยนะฮะแต่ละคนโอ้โหห้องนี้แบบรวยกันจัดเลยนะ ฝั่งนู้นโอ้โหก็จินะฮะชื่อสุดหล่ออ่าพี่สุดหล่อมีแฟนยังพี่สุดหล่อมีแฟนไหมนี่นะครับพิมพ์ไปประมาณนี้เนาะอ่าน่าจะไม่มีแฟนแหละดูทรงแล้วเออยังไงก็ตอบว่าไม่มีแฟนชัวร์นะผมมั่นใจนะเป็นผมผมก็ตอบว่าไม่มีนะแต่ทั้งที่มีอยู่แล้วนะฮะเออนะครับ <laughs> ขายตัวเองซะงั้นกู <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวเราชวนพี่ไปถ่ายรูปดีกว่านะพี่มาถ่ายอ่าผมชอบพิมพ์คำว่าถ่ายรูปผิดนะมาถ่ายรูปกันพี่มาถ่ายรูปกันพี่มาถ่ายรูปกันย่อย่อย่อเออนะครับย่อย่อนี่นะครับย่อย่ออันแน่อันแน่แล้วก็ให้หัวใจทีครับนี่นะครับเออนะตรงนี้แหละนะอ่าผู้บ่าวคนนี้ออกไปก่อนดิผู้บ่าวคนนี้ออกก่อนดิเออออกก่อนทุกคนเดี๋ยวเราปักธงถ่ายรูปพี่คนนี้ดีกว่านะครับทุกคนครับเอออ่ะผู้บ่าวคนนี้เอาด้วยว่ะอ่ะจัดไปเออมาทุกคนครับมาเดี๋ยวเราแอคปักธงเลยดีกว่านะครับอ่าเราต้องไปอยู่หลังนั้นนิดนึงนะทุกคนครับแต่ผมขอคำนวณระยะกล้องนิดนึงนะทุกคนครับมาอ่าหนึ่งสองสาม หนีพนมมือไปหนึ่งดอกครับเชดอย่างเท่นะโคตรเฟี้ยวผมบอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวครับนี่ผมบอกเลยนะผมเจอผู้บ่าวคนเนี้ยไอ หัวหัวขาวคนเนี้ยนะประมาณ สี่ห้า เกมติดเลยนะเออนะครับประมาณแบบโอ้โหเยอะมากนะครับเจอแบบเจอแบบแทบทั้งคืนอ่ะคนเนี้ยนะครับเจอกันจนรู้จักกันแล้วเนี่ยจะแอดเพื่อนมาเล่นด้วยกันแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มาด้วยกันนะเออนี่ผมมาคนเดียวนะแล้วก็นี่ปักธงไปทีนึงนะครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนอันแน่โคตรหล่อผมบอกเลยว่าย่างหล่อนะฮะหล่อชาตินะครับแล้วก็พนมมืออีกทีนึงครับเชโลนะฮะโคตรเท่โคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับโอ้โหแม่ อี พี นี้ผมบอกเลยได้ได้ดูแค่ผู้บ่าวคนนี้แหละเนี่ยคนนี้ผู้บ่าวคนนี้เนี่ยที่มันวิ่งอยู่เนี่ย <laughs> ทุกคนผมว่าห้องนี้ไม่น่ามีแล้วแหละนะครับก็ประมาณนี้แหละห้องนี้เนาะก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไป let's go นี่เนี่ยขอแบบขอแบบถ่ายแรงหล่อๆไปทีนึงนี่โคตรเท่ไปปักธงปิ้วไปเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะห้องนี้ครับรู้สึกว่าจะมีแต่คนตึงๆนะครับดูดิมีแต่สายเติมนะครับเชดโลนะครับเออนะครับเดี๋ยวเราไปหาใครดีนะครับคนนี้ก็ได้นะผู้สาวคนนี้นะครับผู้บ่าวคนนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผู้สาวแล้วก็ผู้บ่าวนะครับสองคนนี้เลยนะครับงื้ออะไรเนี่ยฮะงื้ออะไรหรองื้ออะไรเนี่ยฮะงื้อเปล่างื้อหรอ ยังพิมพ์งงพิมพ์งื้อนี่หรอโอ้โห โอ้โหนี่เรานี่ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหพิมพ์งงพิมพ์งื้อสิบหกเองอ่าพี่ชื่ออะไรเออนะครับพี่ชื่ออะไรเออนะครับพี่ชื่ออะไรเออนะครับถามผู้บ่าวก็ได้นะผู้สาวไปนู่นแล้วนะครับเราถามผู้สาวเอ้ยทุยผู้บ่าวก็ได้นะฮะให้หัวใจผู้บ่าวไปทีนึงครับนี่ครับอ่าพี่ชื่ออะไรหรอพี่ชื่อ อะไรหรอเออนะครับอะไรหรอนี่ต้องพิมพ์คำว่าอ๋อด้วยพี่ชื่ออะไรหรออะไรหายี่สิบบวกฮะ อะไรอ่ะเขาไม่ได้คุยกับเราอะทุกคนดูแบบเขาไม่ค่อยสนใจแบบที่เราพิมพ์ไปสักเท่าไหร่นะหรือว่าเขาจะไม่เห็นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะผมไม่ค่อยรู้นะนี่นะครับโอ๊ตครับอ่าพี่มีแฟนไหมถามก่อน พี่มีแฟนยังนะครับพี่มีแฟนยังเออนะฮะนี่ถามไปเลย <laughs> อ่าพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตนะเอ้ยชื่อหล่อนะชื่อโอ๊ตเนี่ยโหชื่อโอ๊ตนี่จะหล่อนะเออเพื่อนผมก็เหมือนกันผมมีนะเพื่อนชื่อโอ๊ตเนี่ยแล้วแม่งหล่อมากทุกคนจริงไม่มีคบกับหนูเปล่าเออนะอ่าคบกับหนูไหมฮ่าฮ่านี่คบกับหนูไหม <laughs> สนกันดีไอ้พวกคนจนอะไรเนี่ยฮะอะไรหา ยี่สิบบวกหายี่สิบบวก <laughs> หาแฟนยี่สิบบวกอ่าหนู หนูสิบสองเอ้ยหนูหนูสิบสามหนูสิบสาม เอออะไรประมาณนี้ทุกคนหนูสิบสามงั้นสวัสดีครับ <laughs> ไปซะแล้วนี่ถ่ายแกนไปทีนึงครับนี่ถ่ายแกนไปทีนึงอันแน่ ส่วนก็ดีไอ้พวกคนจนว่าสั้นนะฮะอะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะปาดคอไปทีนึงนี่อะไรเนี่ยเอ้ยไอ้ย่อย่อไปทีนึงไอ้ให้หัวใจไปทีนึงเขาไม่ได้หน้าด่าเรานะเย็ดเอาแล้วแหละไม่ใช่แล้วแหละทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคกันดีกว่านะหนึ่งสองสาม นี่อย่างหล่อฮะแล้วก็ให้หัวใจนางไปทีนึงครับเชดนะฮะหล่อเท่หล่อเท่นะครับนี่นะฮะก็ท่าสกาวทีนึง อย่างเฟี้ยวนะฮะโอ้โหนะอาหมวยนะลาบจัดนะฮะอาหมวยนี่ด่าด่าไปทั่วเลยเนี่ยนี่เนี่ยฮะโอ้โห เอเคไปทีนึงนะครับคนรวยว่าสั้น ส่วนกันไอที่พวกคนจนว่าสั้น <laughs> ปาดคอไปทีนึงโอ้โหพิมพ์ไปในคำนี้หรอเออเดี๋ยวปาดคอไปแล้วก็ขำ <laughs> ทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้ไม่น่ามีแล้วแหละนะครับนะก็เจอผู้สาวอาหมวยคนนี้นะมาด่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไป let's go นี่กดท่าพนมมือไปทีนึงหนีอย่างเฟี้ยวเนี่ยโคตรเฟี้ยวนะทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่อย่างเท่นะครับถ่ายแรกไปทีนึงหนีไปปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับแต่รู้สึกเหมือนว่าจะมีผู้บ่าวคนเดิมนะคนนี้เนี่ยคนนี้นะจากห้องที่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวกันดีกว่านะผู้สาวนะครับใครดีครับคนนี้คนนี้ก็ได้นะคนนี้คนนี้ก็ให้หัวใจผู้สาวคนนี้ไปทีนึงครับนี่นะครับย่อๆผู้สาวทีนึงครับนี่นี่ย่อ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 ขำขำนี่ขำขำ เออนะครับแหมให้หัวใจเราด้วยว่ะนี่นะฮะเอ้ยน่ารักน่ารักนะครับพี่ชื่ออะไรถามก่อนนะ พี่ชื่ออะไรนะครับอ่าพี่ชื่ออะไรนะครับนี่ถามก่อนเลยนะพี่ชื่ออะไรหรอให้หัวใจอีกทีนึงครับ นี่นะครับฮั่นแน่เออนะครับไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันนะอายุผมไม่อยากถามอายุสักเท่าไหร่นะฟิลครับอ่าอายุยี่สิบแปดเออยี่สิบแปดอายุเท่าไหร่นะครับอายุเท่าไหร่นี่อายุเท่าไหร่ ขำขำ <laughs> แล้วก็ให้หัวใจอีกทีนึงครับนี่เราเจอคนเดิมอ่ะคนนี้จะทำให้เราไม่เนียนอ่ะสิบห้าอ่างั้นหนูสิบสามนะเออนะอ่าหนูสิบสามนี่นะหนูสิบสาม <laughs> แล้วก็ให้หัวใจอีกทีนึงครับนี่นะฮะข้างหลังแอคเอ้ยข้างหลังเขาแอคกันไว้ทุกคนมาเดี๋ยวเราชวนผู้สาวถ่ายรูปกันดีกว่านะอ่ามาถ่ายรูปพี่มาถ่ายรูปนะพี่มาถ่ายรูปอ่าเราพิมพ์ผิดอ่ะทุกคนอ่าเดี๋ยวพิมพ์ใหม่นะครับอ่าพี่มาถ่ายรูปนะครับพี่มาถ่ายรูปเออนะครับนี่ให้หัวใจไปทีนึงครับมานี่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 เร็วมานี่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 เร็วพี่สาวมานี่นะครับพี่สาวมานี่มานี่มานี่อ่าพี่สาวไม่มาว่ะเอ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยนี่นี่นี่มานี่เร็วตรงนี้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 เออมายืนนี่มายืนนี่ยืนนี่เออผู้บ่าวมาด้วยนี่ผู้บ่าวมาด้วยนี่เอ้ยพี่สาวมานี่เร็วเอาพี่สาวออกไปแล้วอ่ะทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเราแอคกับผู้บ่าวคนนี้ก็ได้มาทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม ก็พนมมือไปทีนึงครับนี่โคตรเท่อย่างเท่ทุกคนครับผู้บ่าวคนนี้เขารู้อ่ะทุกคน <laughs> เออนี่ครับห้องนี้ไม่มีอะไรมากเนาะก็มีคนรู้จักเราแล้วนะฮะคนหนึ่ง เอฟ ซี ว่าซ่านมีคนรู้จักอีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้มีคนรู้จักอีกแล้วไม่ได้เปลี่ยนชื่อทุกคนพี่ท็อปมาซ่าน <laughs> ออกคลิปด้วยพี่ชายโอ้เกินเกินไป โอ้เกินไป ก็ถ่ายแล้วแกทีนึงครับโอ้คนรู้จักเราเต็มเลยอ่ะโอ้เมรักทุกคนเลยเนี่ยพิมพ์ไปก่อนรักทุกคนเลยนี่รักทุกคนเลย <laughs> ข่าวไปทีนึงเออแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงครับนี่นะให้หัวใจไปทีนึงครับนี่นะฮะไปทุกคนผมว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเคทุกคนไปบ๊ายบายครับนี่แน่มีคนรู้จักมีคนแบบดูทุกคลิปด้วยอ่ะไปเออนะครับโอ้น่ารักน่ารักรักน้องๆทุกคนเลยนะรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ไปทุกคนไปบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆครับไปแล้วบ๊ายบายปิ้วก็ถ้าชอบ อี พี นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับและถ้าไม่ชอบครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ อี พี หน้าจะเป็นแนวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ทำกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมไปทุกคนบ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปบ๊ายบายปิดคลิปนาทีนึงโอ้เกินไปทุกคนปิ้วไปแล้วนี่หล่อเท่ทีนึงบึ้มเข้าให้แหมน่ารักจัด